ท่านผู้ชมครับประเด็นที่เราพูดคุยกันวันนี้นะคะเป็นเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนค่ะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะเราเห็นคนต่างด้าวมาทำงานอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ในหลากหลายอาชีพที่เห็นเราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเขามาทำแล้วเราจะทำอะไรอย่างเช่นนะขายของนะขายของลักษณะของรถเข็นเลยนะคะหาบเล่แผงลอยนะคะบางคนบอกไม่ใช่แค่นั้นนะเป็นเจ้าของกิจการก็มีนะอย่างเช่นร้านทำผมนะช่างทำผมเกาหลีร้านอาหารต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันเพื่อที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาให้พี่น้องคนไทยเรามีงานทำนะคะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะนะเราก็จะได้ทำให้ในส่วนของคนต่างด้าวเขาทำได้ถูกต้องกฎหมายด้วยนะฮะทำตามกฎหมายไทยเราผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะฮะขวามือดิฉันท่านแรกเลยค่ะท่านอธิบดีกรมการจัดหางานค่ะท่านอธิบดีสมชายมรกตศรีวรรณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองนะท่านพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถค่ะรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะนะคะท่านที่สามนะคะคุณกิตติพัฒน์ สำแดงเดชเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารและแผงลอยแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายอาจารย์วีรศักดิ์ โชติวานิชนะคะอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศและเป็นรองโฆษกของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะสวัสดีทั้งสี่ท่านสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะคะมาตามคำเรียกร้องนะคะเพราะว่ามีในส่วนของผู้ประกอบการร้านค้าแผงลอยหาบเล่ด้วยนะฮะพี่กิติพัฒน์คะ พวกเราตอนนี้เดือดร้อนกันยังไงครับพี่
ครับ คืออ่าสถานที่ประกอบการหลาย ๆ ที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวเมืองใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็อ่ามีต่างชาตินะครับหลาย ๆ ประเทศเข้ามาค้าขายกันนะครับ เข้ามาเพราะอาชีพพวกนี้เป็นอาชีพของคนไทยนะครับ แต่ตอนนี้ก็
ค่ะ
<laughs> เริ่มเริ่มเริ่มเข้ากันมาเยอะแล้วนะฮะก็อาจจะต้องมีรายละเอียดมาตรการอะไรต่าง ๆ เพื่อเพื่ออ่าควบคุมเรื่องนี้นะครับครับผม
แล้วต่างด้าวพวกนี้เขามีบัตรถูกต้องไหมครับพี่เขาเข้ามาแบบถูกต้องไหมฮะ
เขาเข้ามาถูกต้องนะครับเขาเข้ามาถูกต้องแต่ว่าประเภทงานที่ที่ที่เขาได้รับอนุญาตเนี่ยอาจจะไม่ถูกประเภทนะครับ
แล้วอย่างยกตัวอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถเข็นอะนะฮะเข็นขายผลไม้อะไรต่างๆแถวเยาวราชหรือขายไอศครีมอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เขาเป็นเจ้าของกิจการเองหรือว่าเขาเป็นมือปืนรับจ้าง
ก็ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะเป็น มือปืนรับจ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาจะมาดำเนินกิจการเองโดยที่ไปแสวงหาทุกสิ่งทุกอย่างมาประกอบการนะครับน่าจะไม่ใช่ฮะน่าจะเป็น
เดี๋ยวก่อนคนจ้างนี่เป็นคนไทยหรือคนชาติเขาหรือคนชาติอื่น
ก็มีสอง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 ประเด็นประเด็นหนึ่งก็อาอาจจะเป็นคนไทยนะครับคนไทยที่อยู่ในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็จะมีต่างชาติบ้างต่างชาติที่เขาเป็นอาจจะเป็นชาติเดียวกันแต่เข้ามาอยู่นานกว่าอะไรเงี้ยครับรู้ช่องทางมากกว่า
อ๋อ
ครับผม
ก็ใครเข้ามาทีหลังมามาทำงานกับพี่น้อง
มาใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
พี่มีอุปกรณ์ให้น้องเข็นไปเลยขายเลย
ถูกต้องครับ ก็เป็นเป็นอย่างนั้น
อันนี้เฉพาะในกรุงเทพมหานครไหมฮะหรือว่าตามต่างจังหวัดมีบ้างไหมฮะพี่กิติพัฒน์
ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามเมืองท่องเที่ยวนะฮะตามเมืองท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นหลักนะครับในกรุงเทพมหานครก็จะมีอย่างถนนข้าวสารเอออย่างจตุจักรเยาวราชเนี่ยอย่างเงี้ยครับค่อนข้างจะเยอะแล้วปัญหานี้ก็ได้รับการพูดคุยกันอยู่ครับผม
ค่ะ เยาวราช คือพอเขาเข้ามาขายกันเยอะๆแล้วมันเป็นอะไรกับคนไทยเรามันกระทบ
ครับ กระทบฮะเพราะว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ
พวกเรายังไงอะพี่
การที่เขามาดำเนินการตรงนั้นเนี่ยมันมันจะดูหนึ่งเรื่องระเบียบนะครับเรื่องระเบียบเรื่องสุขลักษณะต่างๆนะฮะมันก็จะมันก็จะไม่ไม่ถูกสุขลักษณะอย่างอย่างสมมุติการเข้ามาขายอาหารเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถเข็นขายฝรั่งขายผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีกฎระเบียบนะครับผู้ที่จะมาประกอบอาหารในประเทศไทยเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหาบเร่แผงลอยหรืออาหารต่างๆเนี่ยมันจะต้องผ่านการอบรมเป็นผู้สัมผัสอาหารเป็นเจ้าของร้าน
อืม ค่ะ อืม หมายถึง เป็นคนต่างด้าวใช่ไหมฮะหรือแม้แต่คนไทยก็ตาม
คือถ้าเป็น คนไทยฮะคนไทยเลยคนไทยกฎหมายมันออกมาแล้วทีนี้ถ้าเป็นต่างชาติเข้ามาแล้วไม่ได้ผ่านกระบวนการพวกนี้ยิ่งทำไม่ได้เลย
ลำพังคนไทยยังไม่รู้จะผ่านกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
นะครับ <laughs> คือคือ
<laughs> ใช่ไหมท่านอืม
ใช่ใช่คือกฎระเบียบนี้มันออกมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะฮะช่วงนั้นมันมันคาบเกี่ยวกับโควิดพอดี
อ
นะครับมันก็เลืยขึ้นทะเบียนไว้คนไทยที่ประกอบการแต่ยังไม่ได้อบรมเนี่ยก็ขึ้นทะเบียนไว้แต่ตอนนี้ก็เริ่มทยอย
ม ค่ะ
เริ่มทยอยอบรม
แอบถามนิดหนึ่งพี่กิติพัฒน์
ครับผมครับ
แรงงานต่างด้าวที่มารับจ้างขายรถเข็นหรือว่าแผงลอยต่างๆนี้
ครับ
เขาได้ค่าจ้างถูกหรือแพงกว่าคนไทยหรือเท่ากับคนไทย
เท่าคนไทยบางบาง
เท่าคนไทยแล้วทำไมไม่จ้างคนไทยล่ะท่าน
บางบางคนคืออย่างนี้ฮะการดำเนินกิจการพวกนี้ส่วนมากเนี่ยอพอเขาเข้ามาแล้วพวกนี้เขาจะประเภทเหมือนเขาถูกจำกัดอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าคุณต้องทำนะบังคับได้แต่คนไทยเนี่ยส่วนมากส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาเรียนหนังสือมีความรู้ก็ไม่ได้ค่อยมาประกอบการใช่ไหมครับเขาก็ไปทำงานที่เป็นทำงานในร่มมากกว่าหรือเป็นเขาเรียกว่า
อ๋อ งานสำนักงานงานบริษัทอื
ออฟฟิศมากกว่าใช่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 ครับใช่ครับแต่ต่างกันจากพวกที่เป็นแรงงานเนี่ยเข้ามานะฮะจากพวกกรรมกรแบกหามอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเข็นรถรถขายอย่างเงี้ยสบายกว่า
มค่ะ อ๋อ
ใช่มันเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะฉะนั้นต้องถามท่านอธิบดีสมชายนะฮะในกรณีเช่นนี้เนี่ยทางกรมการจัดหางานของเราได้รับแจ้งเยอะขนาดไหนแล้วเราดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ
ครับคือในส่วนของกรมการจัดหางานนะครับ เราก็ได้รับแจ้งจาก ผู้ประกอบการนะครับหลาย ๆ ที่ด้วยกันทั้งในจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ โดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็จะมีการแจ้งข้อมูลค่อนข้างเยอะว่ามี คนต่างชาติเข้ามาลักษณะของการเป็นมัคคุเทศก์บ้างนะครับแล้วก็มาเร่ขายสินค้าอย่างที่ทางท่านท่านได้บอกนะครับก็มีการเข็นของขายนะครับหรือขายขายพวกอาหารขายของหน้าร้านอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็มีการดำเนินการ ซึ่งเราก็มีการตรวจสอบร่วมกับทาง
อาชีพเหล่านี้เขาทำไม่ได้ใช่ไหมคะท่าน
จริงๆ แล้วเนี่ยอาชีพถ้าเป็นการเร่ขายสินค้าเนี่ยครับเป็นอาชีพที่เราสงวนไว้สำหรับคนไทยโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
คนต่างด้าวไม่มีสิทธิ์เข้ามาทำนะครับส่วนในเรื่องของการขายของหน้าร้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลักการคือเป็นอาชีพที่ห้าม แต่เราเปิดไว้ให้เฉพาะตัวแรงงาน สาม สัญชาติที่เรา ทำ เอ็ม โอ ยูไว้กับประเทศเมียนมาลาวกัมพูชา
อ๋อ
และเวียดนาม สี่ สัญชาตินะครับ
พวกเขาทำได้
ทำได้แต่ต้องได้รับใบอนุญาตจากทางกรมการจัดหางานครับ
ยืนขายของหน้าแผงแถวตลาดอตกอะไรเงี้ยไม่ไม่ผิดใช่ไหมคะท่าน
อ่า อ่าอย่างนี้ ไม่ผิดครับเพียงแต่ต้องมีนายจ้างเป็นมีนายจ้างนะฮะมีสังกัดเป็นคนไทยครับครับ
เป็นคนไทย อ๋อ ค่ะ แล้วต้องมีใบอนุญาตด้วย
นะฮะ ต้องมีใบอนุญาตด้วยถ้าถ้าไม่ไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้ก็เป็นการกระทำผิดกฎหมายทันทีนะครับครับ
อืมขายเสื้อผงเสื้อผ้าตามห้างบาง
เหมือนกันครับ
พื้นที่ขายส่งเหมือนกันอ๋อ
ใช่ครับคือการขายสินค้าขายของหน้าร้านนะครับทั่วๆไปนะครับหลักการต้องมีนายจ้าง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
และต้องเป็นประเทศ
สี่ประเทศนี้เท่านั้น
สี่ประเทศนี้เท่านั้นและต้องมีใบอนุญาตทำงานจากกรมการจัดหางานครับ ครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าหากว่าในกรณีนี้เราเห็นนะฮะชาวต่างด้าวที่ที่มาประกอบอาชีพไม่ว่าจะรถเข็นก็ดีแผงลอยก็ดีหรืออยู่ตามร้านค้าต่างๆท่านพัฒนาคะ ตำรวจจะจะมีการดำเนินการยังไงฮะในของในส่วนตำรวจนะฮะ
คือคือผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าในส่วนของตำรวจเนี่ยเราเองเนี่ยเราไม่ว่าจะเป็นตำรวจพื้นที่ตำรวจท้องที่หรือตำรวจภูธรนครบาลนะครับเรามีการดำเนินการในการในการตรวจสอบสายตรวจเห็นพบก็จับอยู่แล้วมีการเปรียบเทียบปรับมีการดำเนินคดีต่างๆตามอำนาจหน้าที่ที่ที่มีอยู่แต่ว่าในประเด็นของตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเราจะดูภาพรวมภาพรวมเป็นหลักว่ามีการเดินทางเข้ามาเป็นขบวนการหรือไม่อย่างไรมีการจับรูปแบบขบวนการมันมีการดำเนินการอยู่ตลอดแล้วก็เห็นเห็นเห็นมีการจับกุมอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วจับกุมมีคำถามว่าจับกุมปุ๊บส่งกลับประเทศเขาแล้วเขาเข้ามาใหม่ได้อีกไหมเข้ามาได้อีกกี่รอบคะต้องจับโดนจับกี่รอบถึงจะไม่มีสิทธิ์เข้าประเทศเราคะท่าน
คือคือประเด็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือไม่ว่าไม่ไอไอเรื่องของการจับกุมเนี่ยจริงๆโดยโดยข้อกฎหมายการจับกุมการดำเนินคดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุคคลต่างด้าวประเทศใดก็ตามแต่เนี่ยเมื่อมีการจับกุมมีการดำเนินคดีเสร็จ ขบวนการในการดำเนินคดีคดีแล้วเนี่ยมันต้องเข้าสู่ขั้นขั้นตอนของการผลักดัน
ค่ะ
ซึ่งการผลักดันเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่เป็นประเทศที่ อยู่นอกเหนือจากประเทศเพื่อนบ้านเราเราก็จะมีการส่งออกไปยังประเทศต้นต้นทางที่เขามานะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไกลขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็จะอยู่ในระบบนั้นแต่พอเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราผลักดันออกไปเนี่ยมันก็จะมีการลักลอบเข้ามาในช่องทางธรรมชาติอีกเช่นอีกอีกเช่นเดิม
ค่ะ อ๋อแต่ถ้าเกิดเขาเข้าตามกฎหมายนี่เขาไม่มีสิทธิ์เข้าเลยใช่ไหมฮะหรือว่า
ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้ถ้าเกิดเขาถูกจับเคยมารายงานต่างด้าวปุ๊บส่งกลับไปปุ๊บถ้ามาแบบถูกกฎหมายเขาเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับดิฉันเข้าใจถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับก็จะมีการขึ้นขึ้นแบ็คลิสต์ไว้แล้วก็หลังจากดำเนินคดีเราก็จะมีการเอาชื่อเข้าระบบไว้
อ๋อ อืมค่ะนี่คือเมื่อคดีสิ้นสุดใช่ไหมฮะท่าน
ครับใช่ครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์วีรศักดิ์คะในกรณีเช่นนี้แต่เราก็ยังเห็นขายกันอยู่เยอะนะฮะในในข้อกฎหมายเราสามารถดำเนินการเพิ่มเติมยังไงได้บ้างไหมฮะอาจารย์คะ
คือจริงแล้วเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าคนต่างด้าวเนี่ย
ค่ะ
เวลาเข้ามาในประเทศไทยนะครับ มันจะมีประเภทต่างๆนักท่องเที่ยวเอ่ยเข้ามาทำงานเอ่ยหรืออะไรนักศึกษานักเรียนต่างๆเนี่ย ทีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นมาก็คือว่าเวลาเข้ามาเนี่ยก็อาศัยช่องทางที่ขอเข้ามาประเภทที่ง่ายที่สุด
มาเที่ยวค่ะอื ม
แต่เข้ามาแล้วเนี่ย เปลี่ยนสภาพ นะฮะจากนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มาหางานทำบ้างโรบินฮูดบ้างทีนี้ในกรณีเรื่องเกี่ยวกับคนต่างด้าวมาแย่งอาชีพคนไทยนั้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันมีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆแล้ว
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยแน่นอนล่ะเขาไม่ได้เข้ามาในช่องทางของการทำงานนะเว้นแต่ว่ามีประเภทเพื่อนบ้านเรานั่นเองที่เราเปิดโอกาสนะเพราะเราขาดแรงงานนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เข้ามาแล้วเนี่ยงานบางประเภทเนี่ยก็ยังเฉพาะอีก เราสงวนไว้สำหรับคนไทย ทีนี้การที่เขามาแย่งคนไทยเนี่ยนะ มีงานบางงานนั่นเองอย่างที่ท่านอธิบดีบอกนะฮะเรายกเว้น
ค่ะ
แต่ โดยหลักแล้วเนี่ยห้าม
อือฮึ
นะเพราะงั้นแล้วเนี่ยกรณีที่ต่างชาติหรือต่างด้าวเข้ามานั้นเนี่ยมันมีอยู่สองข้อหาอยู่แล้ว
คือหนึ่ง
นะ ก็คือคุณเข้ามาเนี่ยผิด นะเช่นเช่นคุณเป็นนักท่องเที่ยวแต่คุณมาทำงานอันนี้ผิดแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับกรณีนักเรียนเนี่ย เข้ามาเนี่ยเป็นสตูเดนต์เรียน
อ๋อ ค่ะ
แต่ หารายได้พิเศษ
มาสอนภาษาจีนบ้างมาสอนภาษา
มาสอนไปทำร้านไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารเนี่ยผิดทั้งนั้นนะครับ
อื่นๆบ้าง นะคะท่าน
ผิดทั้งนั้นเพียงแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า เราก็พยายามที่จะเดินสายกลางนะอันนี้ผมเข้าใจเจ้าหน้าที่เลยนะผมเป็นนักกฎหมายผมเข้าใจเจ้าหน้าที่เลยคือถ้าเราเดินสายตรงเป๊ะ
อันนี้เราเอาสายกลางมัชฌิมาปฏิปทามาใช้เลยเหรอคะท่านเออ
ใช่ครับถ้าเราเดินสายตรงเป๊ะนี่นะ
ครับ
ปัญหา มันจะตามมา
เข้าใจคราวนี้ในการเดินสายกลางที่ว่านะอย่างที่อาจารย์วิศักดิ์ว่าท่านสมชัยครับแล้วทำยังไงเราเราจะได้รักษาสิทธิ์คนไทยหรือว่าพี่น้องคนไทยยังหางานทำได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องแบบพอเปรียบเทียบปุ๊บเอาต่างด้าวดีกว่าไม่พูดมากเออเงินดีไม่ดีจ่ายไม่ครบก็ยังไม่ไม่กล้ามีปัญหาทำนองนี้อ่ะท่าน
ครับจริงๆแล้วเนี่ยงานในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันมีค่อนข้างมากอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอย่างที่ทาง ทางท่านนายกสมาคมได้กล่าวนะครับว่า คนไทยส่วนใหญ่เข้าไปอยู่ในอาชีพที่สบายแล้วนะครับมันก็เลยเกิดแกปช่องว่างนะครับให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาทดแทนนะครับทั้งในเรื่องของการเร่ขายสินค้าหรือแม้กระทั่งการขายของหน้าร้านซึ่งปัจจุบันนี้จะหาแรงงานไทยเข้ามาสมัครงานเพื่อทำงานในพวกนี้
ค่ะ
หรือประกอบอาชีพเร่ขายสินค้าเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับมันก็เลยเกิดช่องว่างให้คนพวกนี้เข้ามานะครับแล้วรายได้จากการเรียกขายสินค้าเนี่ยค่อนข้างสูงกว่างานประจำ
ใช่
นะครับมันก็เกิดประเด็นปัญหาขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแรงงานไทยเนี่ยนะครับเรายังมีความจำเป็นที่ต้องสงวนอาชีพไว้ให้กับแรงงานไทยพวกนี้อยู่นะครับนะ
ค่ะ ขออนุญาตถามตรงๆเลยนะถ้าเกิดคนไทยไม่ค่อยชอบทำงานพวกนี้แล้วทำไมบางอาชีพนะฮะท่านผู้ชมทำไมเราไม่ยกเลิกไปซะเลย
คือมันยังมี คนไทยบางกลุ่มนะครับที่การศึกษายังไม่สูงก็มีต้องยอมรับนะฮะประเทศไทยเนี่ยเรายังระบบการศึกษาเรายังไม่ทั่วถึง
ใช่
ค่ะ
บางคนก็ยังมีการศึกษาที่ยังค่อนข้างต่ำอยู่
เราก็ต้องเผื่อที่เอาไว้ให้คนไทย
ยังสงวนอาชีพไว้คนพวกนี้ได้ทำนะครับถ้าเราไม่เผื่อปุ๊บคนพวกนี้ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ก็จะเป็นภาระต่องบประมาณแผ่นดินอีกนะครับก็ต้องเปิดอาชีพพวกนี้ไว้ให้กับตัวแรงงานไทย
ค่ะ แล้วตัวแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำอาชีพเหล่านี้แบบได้รับอนุญาตอย่างที่ท่านว่าเนี่ยแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะ
นะครับ
เขาจะทำหน้าที่ของเขาได้ดีอย่างเช่นที่เกี่ยวข้องกับอาหารอย่างที่ท่านนายกกิติพัฒน์บอกนะว่าไปอบรมอบรมมาบ้างไหมฉีดวัคซีนวัคซีนครบไหมเนี่ยอะไรทำนองนี้ยิ่งถ้าทำเกี่ยวกับกับข้าวเนี่ย
ครับใช่ใช่ ครับ
แล้วกรมการจัดหางานเราดูแลยังไงคะท่าน
คือจริงจริงๆแล้วในเรื่องของการทำกับข้าวผู้ปรุงอาหารเนี่ยนะครับแตกต่างจากในเรื่องของการขายของหน้าร้านนะครับขายของหน้าร้านเนี่ยก็คือของที่มันมีอยู่แล้วเหมือนกับร้านอาหารเนี่ยแล้วก็ตักใส่จานเนี่ยนี่คือการขายของหน้าร้าน
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการประกอบอาหารเนี่ยมันคนละส่วนกันเป็นผู้ประกอบอาหาร
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ขึ้นอยู่ที่ทางผู้ประกอบการที่จะ เขาระมัดระวังให้ความสำคัญกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคก็คงจะต้องให้ทางทางคนต่างชาติที่อาจจะเป็นผู้ประกอบอาหารเนี่ยเข้าสู่หลักสูตรอย่างที่ทางท่านนายกว่าในการฝึกอบรมทั้งในเรื่องของการรักษามาตรฐานความสะอาดนะฮะสุข
ใช่
อนามัยต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เขาทำเขาเขาอบรมได้ใช่ไหมคะเขามีสิทธิ์
อบรมได้ครับนะฮะก็อยู่ที่ทางนายกทางสถานประกอบการที่
ครับครับ
ให้ความสำคัญในเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะท่านนายกว่ายังไงคะอยากเสนออะไรคะ
ครับ อ่าจริงๆแล้วนะครับในเรื่องของกฎกระทรวงนะฮะครับรวมกระทั่งผู้ที่เสิร์ฟอาหารด้วยนะฮะ
ค่ะ
ผู้เสิร์ฟผู้สัมผัสนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ปรุงหรือไม่นะฮะผู้เสิร์ฟผู้ถืออาหารผู้ที่สัมผัสอาหารใกล้ชิดเนี่ยนะครับอันนี้คือต้องเข้าอบรมทั้งหมดนะฮะต้องได้รับอนุญาตจริงๆนะครับก็เหมือนปัจจุบันเนี่ยที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพยายามเน้นในเรื่องของผู้สัมผัสอาหาร
อืม ค่ะ
เจ้าของร้านเองผู้ประกอบกิจการเนี่ยก็จะต้องผ่านการอบรมด้วยไม่นั้นคุณเปิดร้านไม่ได้เพราะฉะนั้นคือระเบียบตรงนี้มันจะต้องให้เป็นมาตรฐานตามที่กระทรวงกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่ผมจะฝากในที่นี้ด้วยเนี่ยนะฮะเรื่องของเรื่องของอ่าการจัดระเบียบ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการก็คืออ่าปัจจุบันเนี่ยองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ดูแลในพื้นที่นะครับ
อือฮึ
ในข้อกำหนดเนี่ยกำหนดให้ ทั้งอปทเนี่ยเป็นผู้ดูแลในเรื่องของ
ค่ะ
สุขาอนามัยนี้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเป็นตัวกำหนดเลยว่า
อือฮึ
ถ้าใครจะมามาประกอบอาหารหรือมามาทำการค้าในเรื่องของอาหารเนี่ยนะฮะคุณต้องเข้ากระบวนการให้เรียบร้อยก่อน
จะเป็นรถเข็นเป็นหาบเร่ก็ตาม
ถูกต้องครับ
นั่นหมายถึงว่าเอ่ออบต เทศบาล
ใช่
ต้องเข้ามาอบจ
อบจ ถูกต้องครับมาดูแล
ต้องเข้ามาดูว่าใครมาขายของในพื้นที่
ครับ ครับ
ของเราเป็นคนไทยคนต่างด้าวได้รับอนุญาตไหมแล้วก็ได้อบรมอะไรมาถูกต้องไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องครับเพราะตัวนี้แล้วมันจะเป็นการจำกัดตั้งแต่เบื้องต้นเลยว่าก่อนที่คุณจะเข้ามาทำอาชีพเนี้ยคุณต้องเข้าขบวนการนะถ้าไม่เข้าอย่างถ้าคุณคุณมาทำแล้วคุณไม่ได้อบรมมันก็จะมีกฎหมายบังคับเลยว่าคุณโดนค่าปรับนะ
ค่ะ ฟังอันนี้ยังน่ากลัวนะฮะอาจารย์วิศักดิ์แล้วคนไทยเราไปอบรมไหมเนี่ย
อย่าง ครับ ครับ
บางทีไม่ต้องถึงต่างด้าวคนไทยเรา
ครับก็
อบรมหรือเปล่านี่เราพูดกันตรงๆนะฮะไม่งั้นก็ผิดกันทั้งไทยผิดทั้งต่างด้าวเหมือนกันใช่ไหมฮะท่าน
ครับ แต่มันก็จะเป็น ครับ
นะฮะเดี๋ยวถามค่ะใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับต้องถามใจท่านนายก
ครับ
ว่าปัญหาตอนนี้
อ่าฮะ
ครับ
ท่านนายกอยากจะให้หน่วยราชการเนี่ย
ถูกต้อง
ช่วยตรงไหนยังไง
ตรงนี้แหละครับ
อ่า
อ่า
ครับ
ประเด็นเลยครับตรงนี้
นะ
ประเด็นนะฮะตอนนี้ที่อยากให้ช่วยนะฮะเพราะว่าคือตอนนี้เราเราพูดเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะฮะเราพูดเรื่องอาหารนำการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นประเด็นหลักเลยว่าทุกอย่างต้องเข้าระบบนะครับทีนี้เมื่อจะเข้าระบบได้นะฮะองค์การส่วนท้องถิ่นกับอ่ากับกรมอนามัยนะฮะกับสาธารณสุขต้องจับมือกันแล้วก็ประสานงานกันให้มันเป็นแนวทางเดียวกันเลยนะฮะเพราะปัจจุบันนี้ตัวอบทเองก็ยังไม่ได้รับลูกนะครับยังไม่ได้รับลูกกฎกระทรวงที่ถูกกำหนดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปีหกหนึ่งจริงอยู่ช่วงนั้นมันติดเรื่องโควิดนะฮะแต่ตอนนี้มันควรจะเริ่มตอนให้เข้าระบบได้แล้ว
ค่ะ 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 อือฮึ อ๋อ ค่ะค่ะ ใครเป็นเจ้าภาพคะเนี่ยงานนี้
อ่า ก็จริงๆผมว่า
ค่ะ
อบทเนี่ย
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย
เพราะว่า ถูกต้องครับ ควรจะเป็นเจ้าภาพเพราะตัวสาธารณสุขเองเนี่ยเขาออกกฎระเบียบมาก็จริงแต่การบังคับใช้เนี่ย
อ๋อ ก็คือ
มันจะต้องเป็นอบท
ท้องถิ่น
นะครับเพราะว่าเพราะว่า เรื่องการจัดอบรมเนี่ยเขาเปิดช่องให้กระทั่งว่าผู้ผู้ที่จัดการอบรมเนี่ยสามารถเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้อบรมได้
อือฮึ อันนี้คือจะยกระดับนะฮะเรื่องของการท่องเที่ยวเราเรื่องของผู้ประกอบการ
ด้วยซ้ำไป ถูกต้องครับยกระดับขึ้นมา ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเรื่องแรงงานต่างด้าวเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของปัญหาตรงนี้
เป็นแค่ ถูกต้อง
แต่ถ้าเราแก้ตรงไหนได้ในปัญหาเรื่องนี้เราก็อยากแก้
ถูกต้อง
ทุกที่ทุกตรงว่าอย่างนั้นคราวนี้ในส่วนของตำรวจขออนุญาตเรียนถามนะฮะอย่างที่บอกนี่คือรายเล็กแต่ถ้าเกิดใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งเช่นเป็นเจ้าของร้านเองเจ้าของร้านอาหารร้านทำผมอะไรต่างๆเนี่ยตมมีมีสุ่มลงไปตรวจ
ใช่ ครับ
ในกรณีร้านค้าเหล่านี้ไหมฮะ
คือมีแน่นอนครับในในส่วนของของตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเรามีกำลังคนไม่ได้เยอะนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่าทั้งประเทศเรามี
อือฮึ
หกพัน กว่า หกพัน กว่าคนไม่ได้เยอะน้ำหนักที่เราใช้ส่วนใหญ่จะไปอยู่ชายแดนแล้วก็ไปอยู่ทางเข้าออกไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือทางชายแดนประเทศข้างเคียงนะครับในในส่วนของการตรวจในพื้นที่เนี่ยเราอาจจะตรวจร่วมกับตำรวจท้องที่ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดที่มีการตำรวจท้องที่มีการไปจับกุมแล้วก็ส่งมาให้ให้เราขยายผลหรือกรณีที่ไปทำร่วมกันเนี่ยเรามีการขยายผลร่วมกันเนี่ยแค่ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จับไปประมาณสักแปดสิบห้าโครงข่ายแล้วประเด็นก็คือเราไปให้น้ำหนักกับการขยายผลในเรื่องของการจับเป็นโครงข่ายมากกว่าเป็นเรื่องของการนำพาแรงงานที่ผิดกฎหมายเข้ามาประเทศไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาใช้ในประเทศก็ดีหรือไม่ว่าจะเป็นการนำเข้ามาแล้วเอ่อออกไปประเทศที่สามก็ดีเราไปให้น้ำหนักกับการทำในในเรื่องในเรื่องพวกนั้นที่ในส่วนของตม.แต่ไม่ว่าท้องที่เนี่ยประสานมาในกรณีขยายผลเนี่ยเราก็มีการทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นนอมินีก็ดีทำร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวก็มีหลายๆเคสที่เรามีการจับกุมและขยายผลเรื่องนอมินีไปแล้ว
ค่ะ คือเราจะจับก็จับเป็นโครงข่ายใหญ่ๆ
ครับ
ได้ที่หลายหลายสิบหรือว่าเป็นร้อยหรือนำเข้าแรงงานแบบผิดกฎหมาย
ครับ ใช่ครับเป็นเป็นเป็นปัญหาที่ที่เราทำให้มองเห็นว่าอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเนี่ยเราจะทำในในในรูปแบบนั้นที่ที่ขจัดปัญหาใหญ่ๆออกไปครับ
ใช่ไหมฮะ ค่ะคือแรงงานต่างด้าวเนี่ยมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศเยอะแต่ว่า ถ้าเราไม่มีการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายโอ้โหท่านสมชายมันจะส่งผลขนาดไหนคะท่าน
ครับคือเอ่ออย่างที่ทราบนะครับถ้าเราทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมันก็จะมีบางกลุ่มที่แสวงหาประโยชน์จากกลุ่มแรงงาน
ค้ามนุษย์เนี่ยนะฮะ
นะครับผลกระทบก็คือเรื่องของการค้ามนุษย์นะฮะเราก็จะถูกทางต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกไงฮะ ประเมินเรานะฮะในระดับ tier ของเรานะฮะถ้าเรามีปัญหาของการค้ามนุษย์ด้านแรงงานโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวมากๆเนี่ยระดับ tier ของเราก็จะตกลงไปนะครับก็ส่งผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจ
อือฮึ การส่งออกใช่ไหมฮะ
ทั้งเรื่องการส่งออกนะครับการ ค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านของเราโดยเฉพาะสหภาพยุโรปตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบ เข้ามาถึงประเทศไทยโดยตรงเลยนะครับ
ถ้าณวันนี้คนไทยเราอะนะครับท่านผู้ชมที่ชมสนามเป้าบรรเทาทุกข์บอกว่าเนี่ยแถวบ้านนี้ฉันก็มีเนี่ยขายน้ำเต้าหู้น้ำขิงไม่ใช่คนไทยทั้งผัวทั้งเมียเลยอ่ะเป็นต้นนะฮะหรือท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเข็นไอติมผ่านหน้าบ้านคุยกันทุกวันนะถามว่าฮบบายเฮ้ย
ครับ
<laughs> เป็นภาษาเขมรเนี่ยเอายังไงดีท่านเราเราก็ถือว่าเป็นมนุษยธรรมมัชฌิมาปฏิปทาปล่อยเขาทำไปหรือยังไงดีอ่ะตำรวจก่อนให้ทำยังไงฮะ
คือคืออย่างนี้ครับในกรณีที่เราพบเห็นแล้วแล้วกรณีที่เห็นแบบเนี้ยคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าถ้าแจ้งมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเราไปตรวจสอบแน่นอนคือคือการตรวจสอบนั้นเนี่ยมันจะต้องนำเข้าไปสู่การเห็นว่าเขามีการผ่านการอบรมหรือไม่เขามีนายจ้างหรือไม่เขาเป็นเจ้าของเองไหมเขามีนอมินีไหม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อ่
ครับ
มันจะต้องเริ่มจาก
า
ใช่ๆ
ในในจุดนั้นขึ้นมา
ๆใช่
ฉะนั้นจงแจ้งใช่ไหมท่าน
ถ้า ใช่ครับจงแจ้งมีอะไรก็มีอะไรก็แจ้งเข้ามาแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบพบเองเราก็มีการขยายผลอยู่อย่างแน่นอนแล้วก็แ
ครับ ครับ
อือฮึ
ต่แต่อย่างที่กลับมาพูดในภาพรวมว่าในเรื่องของการทำงานบางทีต้องเอาหลักรัฐศาสตร์มาจับในในเรื่องประเภทนี้ว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดสังกรณีเราจับจริงๆแล้วเราไล่จนหมดเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่มีแรงงานมาใช้ได้มันก็อาจจะต้องกลับมาเดินทางสายกลางอย่างที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้
ครับ
ก็คือหาวิธีบริหารจัดการให้เหมาะสมปลอดภัยสำหรับประเทศไทยเรา
ใช่ ใช่ๆ
ถ้าสมมติว่าเจอบางบ้านเนี่ยนะโอ้โหเช้ามารถเข็นเรียงออกมาเป็น ยี่สิบสามสิบ คันเลยนะ
ครับ
แต่กระจายเป็นสายพอตอนเย็นนี่ก็เข้ามาบ้านนี้บ้านเดียว
ใช่
รถเข็นจอดเยอะยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์อีกอันนี้ก็รีบแจ้งมาเถอะ
ใช่ ครับ
นะฮะแล้วยิ่งถ้าไม่ใช่คนไทยรีบแจ้งนะฮะท่านสมชายแล้วกรมการจัดหางานดูแลแรงงานต่างด้าวโดยหลักเลยนะท่านอยากจะฝากประชาชนยังไงคะท่านคะ
ครับ
คืออยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับถ้าพบเห็น แรงงานต่างด้าวที่เข้าลักษณะของการเร่ขายสินค้านะครับก็ ดูง่ายๆครับ สถานที่จำหน่ายมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
อือฮึ
อย่างนี้คือการเร่ขายสินค้าเป็นงานที่ห้ามโดยเด็ดขาดแรงงานกลุ่มไหนก็ทำไม่ได้
ค่ะ
สามารถแจ้งมาที่หน่วยงานของเรานะครับโดยเฉพาะของสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศแล้วก็สำนักงานจัดหางานกรุงเทพทั้งสิบพื้นที่ของกรมการจัดหางานหรือไม่ก็แจ้งทาง ฝ่ายปกครองและตำรวจได้นะครับเราจะบูรณาการทำงานร่วมกันในการตรวจสอบจับกุมและก็ดำเนินคดีรวมถึงการผลักดันออกนอกประเทศต่อไปนะครับ
ตำรวจ ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็สามารถที่จะแจ้งผ่านเข้ามานะฮะในหลายช่องทางหรือว่าแจ้งมาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ก็ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวฉันก็จะรายงานนะฮะทั้งท่านอธิบดีสมชายท่าน ผู้บัญชาการตำรวจตมด้วยนะฮะท่านพัฒนะแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
อยากจะฝากอะไรไหมฮะเนี่ย
ก็
ชัดเจนนะฮะท่าน
นะฮะ ก็อยากจะฝากนะครับเรื่องของเรื่องของการเข้าระบบนะฮะการเข้าระบบเนี่ยตอนนี้ทางสมาคมเองก็พยายามจะผลักดันให้ผู้ประกอบการทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆเนี่ยเข้าสู่ระบบนะฮะเพราะสู่ระบบเนี่ยมันก็จะได้ช่วยได้หลายเรื่องนะครับเรื่องการพัฒนาการประกอบอาชีพหนึ่งนะครับเรื่องของเงินทุนที่จะเข้ามาสนับสนุนโดยภาครัฐให้กับผู้ประกอบการนะครับแล้วก็เรื่องของความสะอาดที่มันจะเกิดขึ้นกับอาหารนะฮะเพราะว่าเราต้องการเอาอาหารเนี่ยเป็นเป็นนำท่องเที่ยวนะฮะเอาเรื่องอัตลักษณ์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ดีค่ะอืม
ระบบเนี่ยก็จะอยากจะฝากให้เกิดการร่วมมือกันระหว่าง ภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องบูรณาการนะครับครับ
เห็นด้วยถ้าอะไรเข้าสู่ระบบมันก็น่าจะปลอดภัยและก็ง่ายต่อการบริหารจัดการรวมถึงแรงงานต่างด้าวที่อยู่นอกระบบด้วย
ครับผม ครับผมใช่ใช่ครับ
นะถ้าเข้ามาอยู่ในระบบตรงนี้ก็จะยิ่งดี
ยิ่งง่ายเลยฮะยิ่งครับใช่ง่ายครับ
ใช่ไหมคะ วันนี้เราคุยกันเฉพาะแผงลอยนะฮะหาบเล่นะฮะแต่เดี๋ยวคราวหน้าต้องคุยนอมินีที่ใหญ่นะไม่ได้ไปถึงที่ภูเก็ตนะฮะหมายถึงทุกที่นะฮะทุกที่แต่คุยเป็นเรื่องๆไป
ครับ <laughs> ครับ ครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสามท่านอย่างยิ่งค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณมากค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับครับผ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ม
ค่ะท่านผู้ชมคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนหรืออยากจะปรึกษาปรึกษาข้อกฎหมายนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม รีบโทรเข้ามาเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์วีรศักดิ์นะฮะจะให้คำปรึกษาอยู่กับเราจนจบรายการเลยนะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ สนามเป้าบรรเทาทุกข์แจกฟรี รถเข็นวีลแชร์ ไม้เท้า walker ถังออกซิเจนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับผู้พิการคนชราผู้ป่วยและผู้ที่ยากไร้ inbox มาได้ที่เพจ Facebook สนามเป้าบรรเทาทุกข์หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ